ค่ะวันนี้เราก็มาทำคลิปแพ็คพัสดุกันนะคะ ให้น้องคนนี้เลยนะคะนี่ อ่ะน้องจะสั่งเป็นอันนี้ไปนะคะ1ชิ้น2ชิ้นนะคะ แล้วก็3 4นะคะสั่งเป็น4ชิ้นโอเค เราก็ใส่ลงไปในซองเลยนะคะ อันนี้คือแบบเป็นของที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นของมีตำหนิอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยใส่แบบเป็นซองได้นะคะ ก็คือเป็นของปล่อยเนาะ อันไหนที่แบบมีตำหนิมาจากโรงงานหรือตำหนิจากนิดหน่อยเนี้ยเราคือใส่เป็นกล่องนะคะ โอเคเนาะ ก็จะส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ ก็เราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ นี่แพ็คเสร็จแล้วนะ โอเคเนาะ แล้วก็ของน้องคนต่อมานะคะ ก็จะไล่เป็นของน้องคนนี้ก่อน นะคะ สั่งเป็นกระต่ายไป1ชิ้นนะคะ ที่มีตำหนิไปเนาะ ก็จะส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ โอเค ก็น้องอยู่จังหวัด โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยิบชื่อผิด สักทีนี่ค่ะชื่อที่อยู่น้องคนนี้นะคะ โอเค เราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปติดสกอตเทปกันก่อนนะคะ โอเค ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้เลยเนาะ โอเค ของน้องถัดมานะคะ คนถัดมาก็ จะเป็นของน้องคนนี้ นี่ ชื่อที่อยู่น้องนะคะ น้องก็สั่ง ครัวซองไป1ชิ้นนะคะ โอเค แล้วก็ไปติดสกอตเทปกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ของน้องคนนี้เนาะ จะส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ โอเค เป็นน้องคนสุดท้ายนะคะ เป็นน้องของน้องคนนี้ นี่ น้องก็จะสั่งเป็น ออมเล็ตไปนะคะ นี่1ชิ้นนะคะ ก็จะส่งแบบแฟลชนะคะ โอเค เราก็ไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ นี่ก็เป็นชื่อที่อยู่ของน้องนะคะ โอเค โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ จะส่งเป็นแฟลชนะ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุนทุกออเดอร์เนาะ ค่ะ วันนี้เราก็มาทำคลิปแพ็คพัสดุกันนะคะ ให้น้องคนนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ น้องจะสั่งเป็นอันนี้ไปนะคะ1ชิ้น2ชิ้นนะคะ แล้วก็3 4นะคะ สั่งไป4ชิ้นเนาะ โอเค เราก็ ใส่ลงไปในซองเลยนะคะ อันนี้คือแบบเป็นของที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นของมีตำหนิอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยใส่แบบเป็นซองได้นะคะ ก็คือเป็นของปล่อยเนาะ อันไหนที่แบบ มีตำหนิมาจากโรงงานหรือตำหนิจากนิดหน่อยเงี้ย เราคือใส่เป็นกล่องนะคะ โอเคเนาะ ก็จะส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ ก็เราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ นี่แพ็คเสร็จแล้วนะ โอเคเนาะ แล้วก็ของน้องคนต่อมานะคะ ก็จะไล่เป็นของน้องคนนี้ก่อน นะคะ สั่งเป็น กระต่ายไป1ชิ้นนะคะ ที่มีตำหนิไปเนาะ ก็จัดส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ โอเค ก็น้องอยู่จังหวัด โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยิบชื่อผิด <laughs> โทษทีโทษทีนี่ค่ะชื่อที่อยู่น้องคนนี้นะคะ โอเคเราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะโอเค โอเคดับกล้องไปติดสกอตเทปกันก่อนนะคะ โอเคของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้เลยเนาะโอเคของน้องถัดมานะคะคนถัดมาก็ จะเป็นของน้องคนนี้นี่ ชื่อที่อยู่น้องนะคะ น้องก็สั่ง ครัวซองไป1ชิ้นนะคะโอเคแล้วก็ไปติดสกอตเทปกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะของน้องคนนี้เนาะจัดส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ โอเคเป็นน้องคนสุดท้ายนะคะเป็นน้องของน้องคนนี้ นี่ น้องก็จะสั่งเป็น ออมเล็ตไปนะคะนี่1ชิ้นนะคะก็จัดส่งแบบแฟลชนะคะโอเคเราก็ไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ นี่ก็เป็นชื่อที่อยู่ของน้องนะคะ โอเค โอเคค่ะของน้องคนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะจะส่งเป็นแฟลชนะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนทุกออเดอร์เนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ทำคลิปแพ็คพัสดุกันนะคะ นี่เนาะ น้องก็สั่งเป็น อันนี้ไปนะคะแล้วก็นี่ โอเค ก็จัดส่งเป็นแบบแฟกซ์นะคะเราก็ จะส่งพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือชื่อที่อยู่น้องนะคะที่เราเขียนเสร็จแล้วเนาะโอเคเราไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะจัดส่งพรุ่งนี้เลยนะขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนไปแล้วบ๊ายบาย